ผู้โชคดีได้ตั๋วบินไปเกาหลี 30,000 บาทค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เหมือนแลกไปสิ่งเดียวอะค่ะ
โอ้โห
อยากไปโซลค่ะ
อุ้ย 안녕하세요 Double A QR Reward แจกใหญ่ฟินไกลถึง
เกาหลี
มาโทรหาผู้โชคดีในการจับรางวัลครั้งที่ 1 กันเลย สวัสดีค่ะ โทรจากกระดาษ Double A นะคะ เรียนสายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าลูกค้าได้แลกสิทธิ์ลุ้นตั๋วไปเกาหลีหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ให้ทายว่าวันนี้เราโทรมาหาคุณลูกค้าทำไมเอ่ย
ได้หรือ ได้เหรอคะ
เพราะว่าคุณลูกค้าเป็นผู้โชคดีได้ตั๋วบินไปเกาหลี 30,000 บาทค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ดีใจด้วยนะคะ
ดีใจมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ตั๋วไปเกาหลีมูลค่า 30,000 บาทค่ะ
โอ้ครับยินดีมากๆเลยครับ
ได้ตั๋วไปเกาหลี 30,000 บาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตั๋วบินไปเกาหลีมูลค่า 30,000 บาทค่ะ เย้
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะลูกค้า ไปเกาหลีเนี่ยคุณลูกค้าอยากจะไปที่ไหนคะ
อยากไปโซลค่ะ
อุ้ยแล้วอยากไปกับใครเอ่ย
คุณแม่ค่ะ
อ๋อ
น่าจะไปกับสามีค่ะ
อุ้ย
ถ้าไม่ไปกับสามีก็ไปกับลูก
โอ
โอเค
้
ไปกับแฟนค่ะ
อุ้ยเกาหลีสลังเฮโยค่ะ ผู้โชคดีจะได้รับตั๋วบินไปเกาหลี 2 ที่นั่งมูลค่ารวม 30,000 บาทต่อรางวัล และทาง Double A นะคะ แจกถึง 25 รางวัลต่อเดือน โดยการสแกน QR ข้างกล่องกระดาษ Double A และแลกลุ้นรางวัลเข้ามากันเลย
ทุกคนมีสิทธิ์นะคะ ทุกคนมีสิทธิ์นะคะ
ดูรายละเอียดการสะสมแต้มได้ข้างล่างนี้เลย
ผู้โชคดีในรอบถัดไปอาจเป็นคุณ
ยิ่งสะสมมาก ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมาก